สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะวันนี้เป็นการอ่านไพ่ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 31 มกราคม 2564 นะคะอาจารย์ขอเปิดดวง ความรักให้กับชาวตุลคนมีคู่ก่อนนะคะ เราจะดูว่าชาวตุลตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงอยู่นะคะ คุณได้ไพ่2เหรียญนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญได้ไพ่ อัศวินถ้วยได้ไพ่ชามล้าน และก็ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ จากหน้าไพ่นะคะความรักของชาว ตุลนะคะ2เหรียญตอนนี้คุณเริ่มที่จะ move เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณมีเกณฑ์ คุยกับใครบางคนอยู่นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ คนนั้นเหมือนเป็นสเปคของคุณมากมายเลยอะนะคะตอนนี้คุณเริ่มที่จะ เข้าใจความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าคุณรักคุณชอบใคร อยู่นะคะอาจารย์มองเหมือนคุณอยากจะหลุดออกมาจากใครบางคน แปลกนะชาวตุลเหมือนคุณอยู่ระหว่างทางเลือกอยู่ไหมคะกับใครบางคนทั้งคนเก่าและคนใหม่อยู่นะอาจารย์มองเนี่ย นะคะคุณอยู่ใน จังหวะว่าจะเทใครบางคนนะ นะคะเทใครบางคนที่แบบ ใช่คุณอาจจะสงสารเขา อาจจะมีความเจ็บปวดบ้างนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่คุณได้รู้ความต้องการของหัวใจอะ สิ่งที่มันเติมเต็มแล้วทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดคืออะไร คุณเลือกหัวใจ อาจจะไม่ถูกต้องนักแต่คุณเลือกความต้องการของหัวใจอยู่ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับ คุณต้องปล่อยวางกับบางสิ่งที่คุณให้ความสงสาร แต่คุณไม่ได้รักเหมือนเดิมอ่ะมันแปลกๆแบบนั้นเลยนะคะหน้าไพ่อ่ะแต่ตอนนี้คุณกำลังเกิดอารมณ์แบบความรักใคร่กับ ใครบางคนที่แบบหมดใจทั้งหมดของหัวใจคุณบอกเลยว่าเขานี่คือคนที่ใช่แล้ว คุณกำลังตกในหลุมรักของใครบางคนอยู่ทั้งที่คุณมีใครบางคนอยู่ไพ่มันออกประมาณนี้นะ โอเคค่ะอาจารย์ขอดูคนคนนั้นที่คุณกำลัง ตกหลุมรักอยู่ก็ได้ นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง การที่คุณจะตัดสินใจเลือกเขาอ่ะ คุณตัดสินใจถูกหรือยังคุณจะต้องรู้ใจเขาก่อนเนาะ ว่าเขาโอเคกับคุณแค่ไหนอัศวินถ้วย2ไม้นะคะ7ถ้วย ทีวิล6เหรียญ โอเคเขาก็โอเคแหละค่ะ คนคนนี้ของคุณเขาก็เหมือนรู้แหละ ว่าอดีตคุณคืออะไรเป็นมายังไงดีวิลคุณอาจจะมีพันธะหรือมีใครคนเก่าอยู่6เหรียญที่คุณก็เห็นอกเห็นใจกับสิ่งนั้นก็ได้ นะคะสิ่งที่คุณผูกพันมาก่อน เขาอาจจะเข้ามาทีหลังนะคะถ้าอาจารย์แปลจากหน้าไพ่เนาะ เหมือนเขาอยากให้คุณเคลียร์อยากให้เขาเป็นตัวเลือกของคุณคนเดียวนะคะ7ถ้วยเป็นสิ่งที่เขาฝันใฝ่เหลือเกินน่ะว่าจะมีแค่คุณกับเขานะคะอัศวินถ้วยกับ2ไม้ อาจจะไม่มีอุปสรรคขวางทางรักระหว่างคุณกับเขานั่นเองนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นก็น่าจะแปลว่า เลือก ทางเลือกของคุณก็คือเลือกทาง สิ่งที่หัวใจเรียกร้องนั่นแหละค่ะมาดูสรุปความสัมพันธ์รักของคุณเป็นยังไงต่อ เป็นไพ่เดอะมูนอาจจะมีความเจ็บปวดที่จะต้อง เทบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละค่ะเหมือนที่อาจารย์แปลไปในแถวแรกนั่นแหละชาริออต2ดาบ คงจะเทจริงๆแล้วล่ะค่ะนะคะใครบางคนที่เข้ากับเหตุการณ์หรือบางคนอาจจะไม่ได้เข้าเหตุการณ์ถ้าพลังงานไม่ตรงกันก็ได้นะอาจารย์แปลว่าคุณตัดสินใจมูฟ นะคะชาริออต ตัดสินใจเทจบนะคะ คุณแม้จะมีความลังเลอยู่บ้างแต่แล้วไพ่ชาริออตมันคือการไปข้างหน้าแล้ว ก็ ปลดปล่อยให้มันผ่านไป กับสิ่งที่อาจจะ มีอยู่ในชีวิตคุณมานานแต่มันถึงกาลเวลาที่ เขาเรียกว่า มันหมดบุญต่อกันหรือหมดพลังต่อกันบางสิ่งบางอย่างต่อให้จะเนิ่นนานแค่ไหนแต่สักวันถ้ามันไม่ใช่ มันจะจากกันเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดชาวตุลค่ะ ได้ไพ่อัศวินถ้วยได้ไพ่สองดาบ ได้ไพ่ Justice อัศวินเหรียญ ราชาเหรียญ สี่เหรียญสำหรับคนโสดปักนี้ชาวตุลคะอาจารย์มองว่าคุณ ไพ่ประจำราศีคุณขึ้นมาซะด้วยแปลว่าได้เกษตรเนาะถ้าความหมายทางโหราศาสตร์ก็แสดงว่า คุณใช้ความคิด คุณใช้วิจารณญาณ มากขึ้น เหตุผลมากขึ้นในการคิดในเรื่องของความรัก ใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณต่อไปนี้จะต้องจริงใจไม่ คบกันเพราะเรื่องของผลประโยชน์ เพราะเรื่องของฐานะทางสังคมแต่คุณต้องการ คนที่เข้ามาแล้วรักคุณจริงพร้อมที่จะดูแลปกป้องอะไร ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้อาจารย์มองมีคนเข้ามาไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะมีอัศวินถ้วย นะคะ แต่คุณจะนิ่งมากคุณจะไม่ได้เปิดใจทั้งหมดคุณกอดเหรียญไว้แน่นกอดตัวเองรักตัวเองมากเพราะฉะนั้นคุณจะใคร่ครวญพิจารณาอย่างมากในเรื่องของ ความรักที่ มันจะไม่ต้องเจ็บปวดอีกนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นปักนี้ก็น่าจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าความรักละค่ะถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะ ค่อยๆเปิดใจค่อยๆดูค่อยๆศึกษากันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะขอไพ่นิยามความรักว่าอย่างไร สำหรับความรักนะคะไพ่จะแนะนำนิยามความรักหรือความรักคืออะไรนะคะโอกาส เพลิงผาน ออกมา2ใบก็พูด2ใบไปเลยนะคะ ความสำเร็จ แล้วก็ผู้มอบให้นะคะนิยามความรักเนี่ยถ้าเราใช้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์นั่นแหละค่ะนะคะมันอาจจะเป็นโอกาสดีๆให้คุณน่ะ นะคะ ไม่ต้องถูก อะไรนะ การเผาไหม้บางอย่างมันก็เผาไหม้เพื่อทำให้มันสำเร็จก็ได้อย่างการหล่อหลอมทองหรืออะไรมันต้องมีการเผาผลาญใช่ไหม เพื่อให้เกิด การหล่อเป็นทองรูปพรรณนี้สมมุติการแปลของอาจารย์นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าการเผาผลาญหรือการ มีพลังบางอย่างเพื่อให้เกิดโอกาสเกิดความสำเร็จวิกตอรี่นะคะ ความรักที่ดีก็จะมอบโอกาสดีๆให้กับตัวเราในเชิงการใช้ พลังงานของความรักให้เกิดประโยชน์ให้เกิดคุณค่ากับตัวเองจะนำมาซึ่งความสำเร็จได้วิกตอรี่มันเป็นพลังงานในเชิงบวกได้ถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์นั่นเองนะคะอย่าให้มันมาเผาผลาญและทำลายเราเอง แต่จงเป็นการเผาเพื่อเกิดความสำเร็จนะคะ เรามาดูไพ่ฟังใจว่า คนรักของคุณจริงๆในส่วนลึกเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นณตอนนี้ หรือในอนาคต เขาอยากจะบอกอะไรที่ไม่ได้บอกก็ได้นะคะอาจารย์มองนะอยากจะแปลอย่างนี้มากกว่าเพราะบางที การจบความสัมพันธ์หรือการมีปัญหากันไปแต่มันค้างคาใจคือ เฮ้ยบางคนจะถามอาจารย์เสมอถึงแม้เลิกกันไปแล้ว มีสักนิดไหมที่เขารักผมมีสักนิดไหมที่เขารักฉันเรายังคลางแคลงใจในความสัมพันธ์ที่เคยรักกันมากๆตรงจุดนั้นคุณก็คิดว่าเขารักคุณใช่ไหมคะแต่แล้วมันพลิกผันของดวง หรือว่าตอนนั้นเขาไม่ได้รักเราเลยอย่างเงี้ยจะมีบางคนคิดแบบนั้นนะคะโอเคเรามาดูจริงๆแล้วตอนนั้นที่คุณคบกันเขารักคุณไหมอะไรประมาณนี้ มันคอยดูแลหัวใจ ทำอะไรสักอย่าง อยู่อย่างเหงาๆแน่นอนล่ะค่ะถ้าไพ่อย่างเงี้ยช่วงนั้นเขาก็ต้องรักคุณน่ะไม่อยากให้คุณเหงา นะอยากทำอะไรสักอย่างเป็นการเติมเต็ม ให้คุณมีความสุข ให้คุณได้รับสิ่งดีๆนั่นคือเป็นสิ่งที่ช่วงนั้นเขาอยากทำเพื่อคุณค่ะ โอเคนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและสมหวังในความรักอันจะเกิดขึ้นนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ